ตำนานเปรตวัดกลาง คำสาปจากผืนดิน ตอนที่ 1 คืนเดือนดับที่วัดกลาง เรื่องนี้เกิดขึ้นที่วัดกลาง ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ในจังหวัดอยุธยา แม้จะใกล้กรุงเทพ แต่บรรยากาศของวัดกลางในช่วงกลางคืนนั้นเงียบสงัดจนน่าขนลุก ชินและตั้ม สองเพื่อนซี้ที่เพิ่งกลับจากงานศพญาติที่ต่างจังหวัด จำเป็นต้องขับรถผ่านเส้นทางลัดเลาะข้างวัดกลางในคืนเดือนดับสนิท มืดชิบหายเลยว่ะ ตั้มบ่นพลางเร่งเครื่องรถกระบะเก่าๆ ให้เร็วขึ้น ชินเหลือบมองนาฬิกาบนแดชบอร์ด 02.45 น. อดทนหน่อยวะตั้ม นี่เป็นทางที่สั้นที่สุดแล้ว ชินพูดด้วยน้ำเสียงพยายามจะผ่อนคลาย แต่ดวงตาของเขาก็สอดส่ายมองไปรอบๆ บริเวณวัดกลางมีต้นโพธิ์ขนาดใหญ่อายุนับร้อยปีตั้งตระหง่านอยู่ริมกำแพงวัด เมื่อรถแล่นผ่าน ชินรู้สึกเหมือนมีสายตาหลายคู่จ้องมองมาจากความมืดมิดนั้น แต่สิ่งที่ทำให้ขนหัวลุกยิ่งกว่า คือกลิ่น กลิ่นคาวเลือด คล้ายซากเน่าผสมกับกลิ่นลันทมจางๆ ที่ลอยมาตามลม ทันใดนั้นเอง ตั้มก็เบรกกะทันหันจนชินหน้าขมำ เหี้ย อะไรวะตั้ม ชินร้องเสียงหลง ตั้มตัวแข็งทื่อ ชี้ไปข้างหน้าด้วยมือสั่นๆ มึงเห็นไหมวะชิน เงามืดสูงเสียดฟ้า แสงไฟหน้าวัดจับภาพวัตถุบางอย่างที่อยู่ห่างไปประมาณ 50 เมตร มันเป็นเงาตะคุ่มขนาดใหญ่ สูงกว่าต้นไม้ข้างทางเสียอีก มันไม่ได้ยืนอยู่ แต่ดูเหมือนกำลังค่อยๆ ก้าวอย่างช้าๆ ด้วยท่วงท่าที่แปลกประหลาด นั่นมันอะไรวะตั้ม ชินถามเสียงสั่น ไม่ใช่คนแน่นอน มันสูงเกินไป เงาขนาดมหึมานั้นค่อยๆ เคลื่อนตัวเข้าใกล้ พอกระแสลมพัดมาอีกครั้ง กลิ่นคาวเลือดและกลิ่นเน่าก็ยิ่งชัดเจนขึ้นจนแสบจมูก ทันใดนั้นเอง เงาประหลาดนั้นอยู่ใกล้พอจนแสงไฟหน้ารถสามารถส่องถึงรายละเอียดได้ชัดเจน ทั้งชินและตั้มถึงกับกลืนน้ำลายไม่ลงคอ มันคือร่างของสิ่งมีชีวิตที่สูงเสียดฟ้า ผิวหนังแห้งเหี่ยวเป็นสีดำคล้ำ เหมือนไม้ที่ถูกเผา ดวงตาของมันเป็นหลุมโบ๋ลึก และมีแสงสีแดงเรื่อๆ เปล่งออกมาจากภายใน สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือปากของมัน มันฉีกกว้างและมีเขี้ยวยาวแหลมคม ส่วนลิ้นของมันห้อยยาวลงมาจนเกือบถึงพื้น เปรต ชินกระซิบเบาๆ ราวกับว่าเสียงจะดังเกินไป ตามตำนานเล่าว่า เปรตจะมีมือขนาดใหญ่เท่าใบตาล แต่สิ่งที่พวกเขาเห็น มือของมันนั้นใหญ่กว่านั้นมาก และมันกำลังยกมือขึ้นมา เกาที่ท้องของตัวเอง ท้องที่ใหญ่โป่งพองผิดปกติ เสียงร้องโหยหวน เปรตตัวนั้นดูเหมือนจะไม่ทันสังเกตเห็นรถของพวกเขา แต่สิ่งที่มันทำต่อไปทำให้พวกเขาแทบจะหยุดหายใจ เมื่อเกาท้องได้สักพัก เปรตก็ค่อยๆ ก้มตัวลงต่ำ แล้วก็กรีดร้องออกมา เสียงกรีดร้องนั้นไม่ใช่เสียงคน แต่เป็นเสียงโหยหวนที่บาดลึกในโสตประสาท เหมือนเสียงเหล็กถูกขูดกับหินผา ผสมกับเสียงคนนับร้อยกำลังถูกทรมาน มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมาน และความโกรธแค้น อาก หิว หิวโว้ย เสียงนั้นก้องกังวานไปทั่วทุ่งนาและบริเวณวัดกลาง จนกระจกรถของพวกเขาสั่นสะเทือน ชินเหลือบมองเห็นว่า บริเวณหน้าอกของเปรตนั้นมีรูเล็กๆ ขนาดเท่ารูเข็มหลายสิบรู และทุกครั้งที่มันร้อง กลิ่นเหม็นเน่าที่รุนแรงก็จะพวยพุ่งออกมาจากรูเหล่านั้นด้วย มันกำลังทรมาน ตั้มพูดด้วยน้ำเสียงที่แทบจะหมดแรง จู่ๆ เปรตตัวนั้นก็หันหน้ามาทางรถของพวกเขา ดวงตาสีแดงเรื่อจ้องมองตรงมา ชินรู้สึกเหมือนวิญญาณกำลังจะถูกดูดออกจากร่าง ไป ตั้ม เหยียบให้มิดเลย ชินตะโกนสุดเสียง ตั้มได้สติ เหยียบคันเร่งมิด รถพุ่งออกไปข้างหน้าอย่างเร็วที่สุดเท่าที่เครื่องยนต์เก่าๆ จะทำได้ พวกเขาทิ้งเงาเปรตยักษ์ไว้เบื้องหลัง แต่เสียงร้องโหยหวนนั้นยังตามหลอนอยู่ในความทรงจำ ปริศนาที่ซ่อนอยู่ เมื่อกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย ทั้งคู่ก็ไม่สามารถข่มตาให้หลับได้เลยทีเดียว เปรต มันมาจากไหนวะชิน ตั้มถามด้วยใบหน้าซีดเผือด ชินพยายามนึกถึงตำนานเก่าๆ ที่เคยได้ยินมา ที่วัดกลาง มีเรื่องเล่าว่า เคยมีคนถูกฆ่าตายแล้วเอาไปฝังไว้ใต้ฐานพระประธานเมื่อนานมาแล้ว หรือบางคนก็ว่ามันคือศพของเศรษฐีขี้โกงที่เอาเปรียบชาวบ้านจนถูกสาปแช่ง ชินหยุดพูดไปชั่วครู่ แต่ที่แน่ๆ เปรตที่นั่น มันไม่ใช่เปรตธรรมดา ทำไมมันถึงใหญ่ขนาดนั้น ทำไมมันถึงมีรูเล็กๆ เต็มหน้าอก แล้วเสียงร้องโหยหวนที่เต็มไปด้วยความหิวโหยนั้นคืออะไร ตำนานเปรตวัดกลางที่พวกเขาพบเจอในคืนเดือนดับนั้นเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น และคำสาปจากผืนดินกำลังจะเปิดเผยเรื่องราวอันน่าพะพรึงกลัวที่ถูกฝังไว้มานาน
ตำนานเปรตวัดกลาง คำสาปจากผืนดิน ตอนที่ 2 การค้นหาคำตอบ เหตุการณ์ในคืนเดือนดับทำให้ชินและตั้มแทบไม่เป็นอันกินอันนอน พวกเขาตัดสินใจว่าต้องหาความจริงเกี่ยวกับเปรตยักษ์ตนนั้นให้ได้ เราต้องไปหาอาจารย์มั่นว่ะชิน แกเป็นคนเฝ้าพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านที่อยู่ติดกับวัดกลาง แกน่าจะรู้เรื่องอะไรที่มันเก่าแก่กว่าคนอื่น ตั้มเสนอ วันรุ่งขึ้น ทั้งสองก็ขับรถกลับไปยังบริเวณวัดกลางอีกครั้ง ในช่วงกลางวัน แสงแดดจ้าทำให้บรรยากาศดูผ่อนคลาย แต่เมื่อมองไปยังทิศทางที่พวกเขาเจอเปรตเมื่อคืน ความรู้สึกเย็นวาบก็ยังแล่นไปตามสันหลัง พวกเขาพบอาจารย์มั่น ชายชราวัย 70 ปีกว่า ที่แต่งตัวเรียบง่าย นั่งแกะสลักไม้แก่นจันทน์อยู่ที่ใต้ร่มไม้ริมรั้ววัด เมื่อชินเล่าถึงสิ่งที่เห็นอย่างละเอียด โดยเฉพาะเรื่องร่างที่สุมเสียดฟ้า และรูเล็กๆ จำนวนมากบนหน้าอก อาจารย์มั่นก็หยุดมือจากการแกะสลักทันที ใบหน้าของแกเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียด ไอ้หนุ่ม สิ่งที่พวกเอ็งเห็นน่ะ มันคือเปรตบริโภคโทษ ไม่ใช่เปรตทั่วไป อาจารย์มั่นพูดเสียงแผ่วแต่หนักแน่น บันทึกในสมุดข่อยโบราณ อาจารย์มั่นพาชินและตั้มเข้าไปในพิพิธภัณฑ์เล็กๆ ของแก แล้วเปิดสมุดข่อยเก่าคร่ำคร่าเล่มหนึ่ง ที่เก็บไว้ในตู้กระจก ตำนานของเปรตตนนี้ถูกจารึกไว้ในสมุดข่อยนี่แหละ อาจารย์มั่นเริ่มเล่าว่า เมื่อราว 200 ปีก่อน บริเวณวัดกลางนี้เป็นที่ตั้งของหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์ แต่มีนายจอม ชายผู้มีอำนาจ และร่ำรวยจากการค้าขายเกลือ เขาเป็นคนใจคด และมักจะยักยอกเอาเสบียงอาหารส่วนใหญ่ของชาวบ้านมาเก็บไว้เพื่อเก็งกำไรในยามขาดแคลน นายจอมเป็นคนตะกละ และมีความโลภไม่สิ้นสุด ไม่ว่าจะมีทรัพย์สมบัติเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอใจ และที่สำคัญ เขาข่มเหงคนจนและไม่เคยแบ่งปัน แม้แต่เศษอาหารก็ไม่ยอมให้ใคร อาจารย์มั่นชี้ไปที่รูปวาดในสมุดข่อย ซึ่งเป็นรูปเปรตมีลักษณะคล้ายที่ชินกับตั้มเห็น เมื่อนายจอมตายลงด้วยโรคระบาด ศพของเขาถูกนำมาฝังไว้ใกล้บริเวณนี้ ด้วยกรรมที่สั่งสมไว้ เมื่อวิญญาณออกจากร่าง จึงกลายสภาพเป็นอสุรกายที่ถูกสาปด้วยความหิวโหย ตามพุทธบัญญัติ คำสาปแห่งความหิวโหย อาจารย์มั่นอธิบายถึงปริศนาของรูเล็กๆ บนหน้าอกของเปรต ไอ้หนู รูเล็กๆ นั่นคือ ช่องแห่งความทุกข์ และเครื่องหมายแห่งความตระหนี่ถี่เหนียว ปากเล็กเท่ารูเข็ม เพราะตอนเป็นมนุษย์ เขาไม่เคยพูดจาดี ไม่เคยให้พร ไม่เคยสรรเสริญผู้อื่น แต่ใช้ปากเพื่อต่อว่าและสั่งการ ร่างกายใหญ่โตแต่ท้องป่อง ร่างกายที่ใหญ่โตแสดงถึงความยิ่งใหญ่ในลาภยศที่เคยมี แต่ท้องที่ป่องโตแสดงถึงความโลภที่ไม่รู้จักอิ่ม รูบนหน้าอก เมื่อยังมีชีวิต นายจอมเห็นแก่ตัวและยักยอกเอาเสบียงอาหารของชาวบ้าน ทำให้ชาวบ้านอดอยาก และมีชีวิตที่ยากแค้น กรรมนี้จึงเกิดให้เกิดรูเหล่านี้ขึ้น เมื่อใดที่เปรตตนนี้ได้รับอาหาร หรือของทำบุญที่คนตั้งใจอุทิศให้เขา เช่น น้ำ หรือผลไม้เล็กๆ อาหารเหล่านั้นจะไหลออกไปตามรูแห่งบาปของเขาทั้งหมด เปรตตนนี้จึงถูกลงโทษให้หิวโหยตลอดกาล ไม่ว่าจะกินอะไรเข้าไป ก็จะไม่มีวันอิ่ม เพราะอาหารจะรั่วไหลออกไปตามรูแห่งบาปของมันไอ้หนุ่ม อาจารย์มั่นกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ สัญญาณเตือน แล้วทำไมมันถึงปรากฏตัวในคืนนี้ครับอาจารย์ ชินถามด้วยความสงสัย อาจารย์มั่นมองไปยังทิศทางของวัดด้วยแววตากังวล เมื่อไรที่เปรตบริโภคโทษปรากฏตัวออกมาโหยหวน จนเสียงดังไปทั่วทุ่งนา นั่นหมายถึงมันกำลังจะถูกปลดปล่อย อาจารย์มั่นอธิบายว่าทุกๆ 10 ปีจะมีพิธีบวงสรวงใหญ่ที่วัดกลาง หากพิธีนั้นไม่ถูกต้องตามตำรา หรือมีผู้ใดทำพิธีอย่างไม่บริสุทธิ์ใจ เปรตตนนี้จะได้รับพลังงานด้านลบ และสามารถก้าวข้ามเขตอาคมที่กักขังมันไว้ได้ เมื่อคืนเป็นคืนเดือนดับ และเป็นช่วงเวลาที่พลังอาถรรพ์เข้มแข็งที่สุด และข้าได้ยินมาว่า กลุ่มนักขุดกรุกลุ่มหนึ่งกำลังแอบเข้ามาในพื้นที่วัดกลาง เพื่อค้นหาสมบัติเก่าแก่ที่นายจอมเคยซ่อนไว้ อาจารย์มั่นมองหน้าชินและตั้มอย่างจริงจัง การรบกวนอาถรรพ์ การขุดคุ้ยความโลภที่ฝังดินไว้ อาจเป็นชนวนที่ทำให้ความหิวโหยของเปรตตนนี้ หลุดออกมาและอาละวาดไปทั่วหมู่บ้าน พวกเอ็งเจอเปรตแล้ว นั่นคือสัญญาณเตือน
ตำนานเปรตวัดกลาง คำสาปจากผืนดิน ตอนที่ 3 ร่องรอยของผู้บุกรุก คำเตือนของอาจารย์มั่นทำให้ชินและตั้มรู้สึกถึงความรับผิดชอบทันที การปรากฏตัวของเปรตเป็นเพียงผลลัพธ์ แต่สาเหตุที่แท้จริง คือการกระทำของมนุษย์ที่พยายามขุดคุ้ยความโลภที่ฝังดินไว้ เราต้องไปดูที่วัดกลางอีกครั้งว่ะชิน ต้องหาว่าไอ้พวกนักขุดกรุมันทำอะไรไว้ตรงไหน ตั้มพูดด้วยน้ำเสียงมุ่งมั่น ชินเห็นด้วย พวกเขากลับไปที่วัดกลางอีกครั้งในช่วงบ่ายคล้อย มุ่งหน้าไปยังบริเวณด้านหลังพระอุโบสถ ซึ่งเป็นจุดที่อาจารย์มั่นเคยบอกว่านายจอมถูกฝังอยู่ ทันทีที่เดินเข้าไปในเขตป่าละเมาะข้างกำแพงวัด พวกเขาก็พบร่องรอยอย่างชัดเจน รอยเท้าบูทจำนวนหลายคู่เหยียบย่ำพื้นดินจนหญ้าราบ รอยบุหรี่ ก้นบุหรี่หลายยี่ห้อถูกทิ้งเรี่ยราด รอยขุด ที่น่าสะเทือนใจที่สุดคือ มีการขุดหลุมขนาดใหญ่ลึกประมาณ 1 เมตร ไว้ที่โคนต้นมะขามเก่าแก่ต้นหนึ่ง และใกล้ๆ กันนั้น ยังมีจอบและเสียมถูกทิ้งไว้อย่างรีบร้อน ดูเหมือนพวกมันจะเพิ่งหนีไปไม่นานพลาง มองไปรอบๆ แล้วพวกมันเจออะไรไปเปล่าวะตั้ม ถามอย่างกระวนกระวาย ชินก้มลงสำรวจหลุมอย่างละเอียด ในดินที่ถูกขุดขึ้นมานั้น มีเศษผ้าสีดำที่เปื่อยยุ่ย และมีเศษกระดูกมนุษย์ปะปนอยู่เพียงเล็กน้อย แต่สิ่งที่ทำให้ชินขนลุก คือบริเวณก้นหลุมมีรอยร้าวขนาดใหญ่ คล้ายกับรอยเท้าขนาดมหึมาเหยียบลงไป เปรตมันออกมาจากหลุมนี้วะตั้ม ชินสรุป พิธีต้องห้าม ขณะที่ทั้งคู่กำลังพิจารณาร่องรอยอยู่นั้น ก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เป็นเบอร์แปลก แต่เมื่อชินรับสาย เสียงที่ตอบกลับมาคือเสียงแหบพร่าของผู้หญิง ฉันชื่อรำเพย เป็นลูกสาวของกลุ่มที่เข้าไปขุดกรุที่วัดกลางอ่ะ หญิงสาวพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ รำเพยบอกว่า พ่อและลุงของเธอเป็นหัวหน้ากลุ่ม ที่หวังจะรวยทางลัดด้วยการขุดหาสมบัติของนายจอม แต่เมื่อคืนนี้หลังจากที่พวกเขาขุดลงไปจนถึงจุดหนึ่ง จู่ๆ อากาศก็เย็นเยือก แล้วก็มีเสียงโหยหวนดังขึ้นจากใต้ดิน พวกเขาพยายามจะวิ่งหนี แต่ถูกเงาดำขนาดใหญ่ตามมา พวกเขาวิ่งหนีได้ แต่ลุงของเธอหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย พ่อฉันบอกว่าก่อนที่ลุงจะหายไป ลุงตะโกนว่า ฉันเห็นแล้ว ช่องเล็กๆ เต็มไปหมด รำเพยสะอื้น พ่อฉันตอนนี้ก็ไม่สบาย ตัวร้อนจัด และเอาแต่พูดว่ามีคนมาตามทวงอะไรบางอย่าง รำเพยเล่าต่อไปว่า ก่อนขุด พ่อเธอได้ทำพิธีแปลกๆ ด้วยการนำข้าวสารและน้ำแกงข้นๆ ไปโปรยไว้รอบหลุม พ่อฉันบอกว่ามันคือการเซ่นหวายให้ติดอยู่ในบ่วง เพื่อไม่ให้วิญญาณตามมาหลังจากที่ขโมยของไปได้แล้ว แต่ดูเหมือนพิธีนั้นจะล้มเหลว ชินรู้ทันทีว่านี่คือความผิดพลาดมหันต์ การเซ่นหวายด้วยอาหารที่บริโภคได้แต่มีช่องโหว่ ข้าวสารที่ร่วงหล่น หรือน้ำแกงที่ซึมลงดิน ได้ไปกระตุ้นสัญชาตญาณความหิวโหย และความรั่วไหลของเปรตตนนั้น ทำให้มันมีพลังที่จะปรากฏกายออกมาตามทวงคืน ค้างรอดเดียว ชินและตั้มรีบกลับไปหาอาจารย์มั่นพร้อมกับข้อมูลทั้งหมด อาจารย์มั่นฟังอย่างตั้งใจ ก่อนจะพึมพำกับตัวเอง บาปซ้อนบาป กรรมซ้อนกรรม พวกเขาไม่เพียงแต่รบกวนอาถรรพ์แต่ยังทำพิธีเซ่นหวายที่ไปเร่งความทุกข์ทรมานของมันอีก มีทางแก้ไหมครับอาจารย์ ตั้มถามอย่างร้อนรน อาจารย์มั่นถอนหายใจยาว มี แต่ยากมาก เปรตตนนี้มีกรรมหนักที่ทำให้มันหิวโหยตลอดไฟ เราต้องทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่มันถูกสาป เปรตถูกสาปให้ไม่มีวันอิ่ม และอาหารรั่วไหล เราต้องทำพิธีที่ทำให้มันได้รับการให้อิ่มเอมสมบูรณ์อย่างแท้จริง ข้าจะให้พวกเอ็งไปหาวัตถุดิบสำคัญมาสามอย่าง เพื่อทำพิธีปล่อยกรรมเป็นทานในคืนนี้ น้ำมนต์เจ็ดบ่อเจ็ดวัด เพื่อชำระล้างจิตใจอันตระหนี่ถี่นิก ข้าวตอกบอกไม้และธูปหอมพันดอก เพื่อเป็นเครื่องบูชาที่บริสุทธิ์ และอาหารมงคลที่ทำจากธัญพืชสมบูรณ์ อย่างเช่นข้าวเหนียวมะม่วง ต้องเป็นของที่ไม่มีช่องโหว่ ไม่รั่วไหล และบ่งบอกถึงความอิ่มเอมอย่างเต็มที่ และที่สำคัญที่สุด พวกเอ็งต้องนำสมบัติที่กลุ่มนักขุดกรุขโมยไป กลับมาวางไว้ที่เดิม เพื่อกลบความโลภที่ถูกปลุกขึ้นมา ถ้าพวกเอ็งทำสำเร็จก่อนรุ่งสาง อาถรรพ์นี้อาจจะสงบลงได้ ชินและตั้มมองหน้ากันอย่างตระหนก ภารกิจนี้ไม่ใช่แค่การทำพิธี แต่คือการเผชิญหน้ากับกลุ่มคนโลภ และอาจต้องเผชิญหน้ากับเปรตอีกครั้งในคืนนี้
ตำนานเปรตวัดกลาง คำสาปจากผืนดิน ตอนที่ 4 การเผชิญหน้ากับความโลภ ชินและตั้มรู้ดีว่า สมบัติคือกุญแจสำคัญในการคลายอาถรรพ์ พวกเขารีบติดต่อไปหารำเพยตามเบอร์ที่เธอให้มา และนัดพบกันที่บ้านของเธอ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดกลางนัก บ้านของรำเพยอยู่ในสภาพทรุดโทรม ภายในบ้านเต็มไปด้วยความอับชื้นและกลิ่นยาฉุน รำเพยมีสีหน้าหวาดกลัว เธอพาชินและตั้มไปที่ห้องของพ่อ
พ่อ พวกเขามาแล้ว
นายเพ็งพ่อของรำเพยนอนซมอยู่บนเสื่อ มีผ้าเย็นวางอยู่บนหน้าผาก แต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวกว่านั้นคือ บริเวณรอบตัวเขามีถุงผ้าเก่าๆ บรรจุด้วยวัตถุสีทองอร่าม และอัญมณีสีขุ่นถูกวางล้อมไว้ นี่คือสมบัติของนายจอมที่ถูกขุดขึ้นมา แต่สิ่งที่ทำให้ชินและตั้มถึงกับผงะคือ อาการของนายเพ็ง เขานอนบิดตัวอยู่ตลอดเวลา และมือของเขาก็เกาที่หน้าท้องตัวเองอย่างรุนแรงจนผิวหนังแดงเป็นจ้ำๆ ท่าทางนั้นคล้ายกับเปรตที่พวกเขาเห็นในคืนเดือนดับ พวกแกมาเอาสมบัติของข้าทำไม นายเพ็งตะโกนเสียงแหบแห้ง ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดระแวงและความโลภ คุณเพ็งครับ นี่ไม่ใช่สมบัติของคุณ แต่มันคือกรรมที่ถูกกักขังไว้ ถ้าคุณยังเก็บมันไว้ คุณจะกลายเป็นอย่างลุงของคุณ ไม่จริง ลุงของแกถูกมันลากไป แต่ข้าไม่เป็น ข้าทำพิธีเซ่นไหว้แล้ว พวกแกไม่มีทางได้สมบัติไป นายเพ็งพยายามเอื้อมมือไปกอดถุงสมบัติเอาไว้แน่น ทันใดนั้น พื้นห้องก็เย็นยะเยือกขึ้นมาทันที
หิวโว้ย
เสียงกระซิบที่โหยหวนและแผ่วเบา คล้ายเสียงลมที่ออกมาจากรูเล็กๆ ดังขึ้นจากด้านนอกหน้าต่าง นายเพ็งตัวสั่นอย่างรุนแรง เขามองไปที่เงาสะท้อนของตัวเองบนพื้นไม้ แล้วก็กรีดร้องออกมา เมื่อเห็นว่ามือของเขากำลังเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำเหมือนไม้ที่ถูกเผา ไม่ ข้าไม่อยากหิวโหยตลอดไป ข้าไม่อยากเหมือนมัน ความกลัวตายและความกลัวที่จะถูกสาปให้หิวโหยเอาชนะความโลภได้ในที่สุด นายเพ็งยกมือที่กำลังคล้ำขึ้นมาชี้ไปที่ถุงสมบัติ เอาไป เอาไปให้หมด เอาไอ้ความโลภนี่ออกจากตัวข้า ชินและตั้มไม่รอช้า พวกเขารีบคว้าถุงผ้าบรรจุสมบัตินั้นทันที ถุงสมบัติหนักอึ้ง แต่ความรู้สึกที่หนักกว่า คือพลังงานด้านลบที่แผ่ออกมาจากวัตถุเหล่านั้น การแข่งกับเวลาและพิธี เมื่อได้สมบัติมาแล้ว ทั้งสองก็เริ่มปฏิบัติภารกิจที่สองทันที คือการรวบรวมวัตถุดิบทำพิธี พวกเขาแบ่งหน้าที่กัน ตั้มรีบขับรถไปตามวัดเก่าแก่รอบเมือง เพื่อรวบรวมน้ำมนต์เจ็ดบ่อเจ็ดวัด เขาใช้เวลาน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ พลางภาวนาให้ถึงก่อนรุ่งสาง ชินตรงไปที่ตลาดสดที่เพิ่งเปิด ทำการจัดหาธูปหอมพันดอก และที่สำคัญคือ ข้าวเหนียวมะม่วง ธัญพืชสมบูรณ์ที่ไม่มีช่องโหว่อย่างรีบเร่งที่สุด ขณะที่ตั้มกำลังกลับรถที่ทางเข้าวัดกลาง เขาสังเกตเห็นว่าต้นโพธิ์ยักษ์ริมกำแพงวัดที่พวกเขาเคยเจอเปรต มีเสียงคล้ายคนกำลังเคาะหรือขูดอยู่ด้านใน ตั้มเหงื่อแตกพลั่กๆ แต่ก็พยายามไม่สนใจและขับรถเข้าไปจอด เมื่อทุกอย่างพร้อม เวลา 04.30 น. ท้องฟ้าเริ่มมีสีน้ำเงินเข้มปนเทา ชิน ตั้ม และอาจารย์มั่นอยู่ที่บริเวณหลุมขุดที่เป็นไปด้วยอาถรรพ์ วันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำ พระจันทร์เต็มดวง ส่งแสงสว่างกระจ่างใส ทำให้รอบๆ บริเวณวัดยังดูสว่างไสว แต่กระท่อมเปรตเท่านั้นที่มีเงามืดปกคลุมอยู่ การเซ่นไหว้ที่ถูกกฎ อาจารย์มั่นสวมใส่ชุดขาวสะอาด เริ่มจัดเครื่องเซ่นไหว้ที่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ ข้าวเหนียวมะม่วงถูกจัดวางอย่างบรรจงบนพานทองเหลือง น้ำมนต์เจ็ดบ่อเจ็ดวัดถูกเทลงในขันสาครขนาดใหญ่ ธูปหอมพันดอกถูกจุดและปักโดยรอบบริเวณหลุมจนมีควันหอมฟุ้ง อาจารย์มั่นสั่งให้ชินและตั้มช่วยกันวางถุงสมบัติที่เต็มไปด้วยความโลภลงไปในหลุมขุดนั้นอย่างเบามือ แล้วใช้ดินกลบปิดทับเพียงเล็กน้อย นี่คือการกลบความโลภและคืนความสมบูรณ์ให้กับผืนดิน อาจารย์มั่นร่ายมนต์โบราณ จากนั้นอาจารย์มั่นก็เริ่มสวดบทแผ่เมตตาให้กับเปรตบริโภคโทษอย่างช้าๆ แต่ละคำที่ออกมาจากปากอาจารย์มั่นนั้น เต็มไปด้วยพลังอำนาจแห่งบุญกุศล ทันใดนั้น ลมพายุขนาดใหญ่ก็พัดเข้ามาอย่างรวดเร็ว ต้นไม้รอบวัดโยกเอนราวกับจะหักโค่นลง และเสียงที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดก็ดังขึ้นจากความมืดมิด
ไม่ ข้าไม่ต้องการบุญ ข้าต้องการความหิวโหย เปรตตนนั้นปรากฏกายอีกครั้ง แต่คราวนี้มันดูโกรธเกรี้ยวและเร่งเร้ากว่าเดิม มันก้าวเข้ามาใกล้บริเวณพิธีอย่างรวดเร็ว มือใหญ่เท่าใบลานพยายามจะพังทำลายแท่นพิธี อาหารแห่งความอิ่มเอม ชิน ตั้ม สาดน้ำมนต์แล้วยื่นอาหารให้มัน อาจารย์มั่นตะโกนสุดเสียง ชินและตั้มรีบทำตามที่สั่ง พวกเขาสาดน้ำมนต์จากเจ็ดบ่อเจ็ดวัดใส่ร่างดำทะมึนของเปรตทันที น้ำมนต์กระทบกับผิวดำคล้ำของเปรต เกิดสีขาวชูชี และเปรตส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด เมื่อเปรตชะงัก ชินก็ยกพานข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นสูงเหนือหัว นี่คือของที่เราตั้งใจมอบให้ รับไปแล้วจงอิ่มเอมเสียที เปรตยักษ์นั้นมองไปที่ข้าวเหนียวมะม่วง มันคืออาหารที่สมบูรณ์แบบ ไม่มีช่องโหว่ ไม่มีรูให้เรื่อไหล ไม่มีเศษเสี้ยวของความโลภ ความหิวโหยที่ถูกสั่งสมมานับร้อยปีทำให้อสุรกายตนนั้นไม่สามารถต้านทานได้ มันค่อยๆ ยื่นลิ้นที่ยาวและเหี่ยวย่นออกมาจากปากอันน่าเกลียดน่ากลัว ตั้มและชินมองดูด้วยความหวาดกลัว ขณะที่ลิ้นนั้นแตะลงบนข้าวเหนียวมะม่วง และณขณะนั้นเองก็เกิดปาฏิหาริย์
ตำนานเปรตวัดกลาง คำสาปจากผืนดิน ตอนที่ 5 อวสาน การหลุดพ้นจากบ่วงกรรม ลิ้นที่ยาวและแห้งเหี่ยวของเปรต แตะลงบนข้าวเหนียวมะม่วงอย่างแผ่วเบา ทันทีที่อาหารแห่งความอิ่มเอมนั้นสัมผัสกับปลายลิ้น ปฏิกิริยาก็เกิดขึ้นทันที ร่างกายที่สูงเสียดฟ้าของเปรตเริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เสียงร้องโหยหวนที่เคยเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความหิวโหย ถูกแทนที่ด้วยเสียงสะอื้นที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานที่ถูกปลดปล่อย อิ่ม อิ่มเอมแล้ว เสียงนั้นดังแผ่วเบาลง ชินและตั้มมองดูร่างเปรตอย่างตกตะลึง พวกเขาเห็นว่ารูเล็กๆจำนวนมากที่หน้าอกของเปรตเริ่มมีแสงสีทองเรืองรองออกมา แสงนั้นไม่ใช่แสงแห่งไฟนรก แต่เป็นแสงที่แสดงถึงบุญกุศลที่เพิ่งได้รับ และการหลุดพ้นจากการรั่วไหล เปรตค่อยๆ ย่อตัวลงช้าๆ ช้าลง จนกระทั่งร่างกายมหคณาของมันพับลงกับพื้นดิน ราวกับภูเขากำลังยุบตัวลง อาจารย์มั่นยังคงสวดบทแผ่เมตตาด้วยน้ำเสียงที่ดังและมั่นคงที่สุด แสงทองสว่างวาบขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย แล้วร่างของเปรตก็ค่อยๆ สลายตัวไป มันไม่ได้สลายไปอย่างรุนแรง แต่สลายไปอย่างสงบ ราวกับเกลือที่ละลายในน้ำ ทิ้งไว้เพียงไอร้อนระอุ และความเงียบสงบที่น่าประหลาดใจ รุ่งอรุณแห่งความสงบ เมื่อร่างของเปรตสลายตัวจนหมดสิ้น เหลือแต่ผืนดินที่เปียกชื้นเล็กน้อยจากน้ำมนต์ อาจารย์มั่นก็หยุดสวดมนต์ ท้องฟ้าทางทิศตะวันออกเริ่มมีแสงทองของอรุณรุ่งจับขอบฟ้า
สำเร็จแล้ว อาจารย์มั่นกล่าวด้วยความเหนื่อยอ่อน เปรตตนนี้ได้รับทานที่บริสุทธิ์และครบถ้วน มันได้หลุดพ้นจากคำสาปแห่งความหิวโหย และความตระหนี่ถี่เหนียวแล้ว ชินและตั้มทรุดตัวลงนั่งด้วยความโล่งใจ พวกเขารู้สึกว่าความเย็นยะเอือกและกลิ่นเหม็นเน่าที่เคยปกคลุมบริเวณนี้ได้หายไปจนหมดสิ้น ถูกแทนที่ด้วยกลิ่นดินและกลิ่นหอมของธูปหอมพันดอก แล้วนายเพ็งกับลุงของเขาจะเป็นยังไงต่อครับอาจารย์ ตั้มถามถึงชะตากรรมของกลุ่มนักขุดกรุ อาจารย์มั่นถอนหายใจ ลุงของเขาคงเป็นเรื่องยากที่จะหาเจอ อาจจะถูกดวงจิตแห่งความหิวโหยลากไปชดใช้กรรม แต่สำหรับนายเพ็ง บทสรุปของความโลภ วันต่อมา ชินและตั้มไปเยี่ยมรำเพยและนายเพ็งอีกครั้ง นายเพ็งหายจากอาการป่วยเป็นปลิดทิ้ง แต่เขาสูญเสียทุกอย่างที่ขุดมา และสิ่งสำคัญที่สุดคือ เขาได้เรียนรู้บทเรียนที่เจ็บปวดที่สุด ข้าเห็นแล้วชิน ตั้ม ข้าเห็นตัวเองในร่างของเปรต ข้าเห็นรูเล็กๆ ที่คอยแต่จะรั่วไหลสิ่งที่ข้าได้มา สมบัติของนายจองไม่เคยนำความสุขมาให้ใคร มันมีแต่คำสาปแห่งความโลภ นายเพ็งตัดสินใจนำเงินเก็บที่มีทั้งหมดไปบริจาคเพื่อบูรณะศาลาวัดกลาง เขาทำงานช่วยวัดอย่างหนักเพื่อไถ่บาปที่ตนเองก่อขึ้น ส่วนรำเพยก็เริ่มทำอาหารไปถวายวัดทุกเช้า เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณที่ถูกจองจำ ส่วนวัดกลางก็กลับมาเงียบสงบอีกครั้ง ต้นโพธิ์ยักษ์ยังคงตั้งตระหง่าน แต่ไม่มีเสียงร้องโหยหวนอีกต่อไป เรื่องราวของเปรตบริโภคโทษ กลายเป็นตำนานที่อาจารย์มั่นใช้สอนผู้คนถึงเรื่องบาปของความตระหนี่ถี่เหนียว และความโลภที่ไม่รู้จักพอ อย่าให้ความโลภครอบงำจนความดีรั่วไหลออกไปจากชีวิต เพราะที่สุดแล้ว เราอาจต้องชดใช้กรรมด้วยความหิวโหยตลอดกาล ชินและตั้มมองหน้ากัน พวกเขาไม่เคยคิดว่าการขับรถผ่านวัดในคืนเดือนดับ จะนำพาพวกเขาไปสู่การเผชิญหน้ากับบาปและกรรมที่ถูกฝังไว้ใต้ผืนดิน พวกเขาไม่ใช่แค่ผู้เห็นเหตุการณ์ แต่เป็นผู้ที่ช่วยยุติคำสาปนี้ได้ด้วยความกล้าหาญและความเมตตา ตั้งแต่นั้นมาเมื่อขับรถผ่านวัดกลาง ชินและตั้มก็จะไม่รู้สึกหวาดกลัวอีกต่อไป แต่จะรู้สึกถึงความเงียบสงบ และบางครั้ง พวกเขาก็จะแวะซื้อข้าวเหนียวมะม่วงไปถวายพระที่วัดกลางเสมอ เพื่อให้แน่ใจว่าวิญญาณทุกดวงที่นั่นจะได้รับอาหารแห่งความอิ่มเอมสมบูรณ์ตลอดไป จบ ตำนานเปรตวัดกลาง คำสาปจากผืนดิน ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ